Morning มาจ้า FC มาจ้าโอ้โหแค่เปิดกล่องก็หอมนะคะเค้กกล้วยหอมนะคะ เห็นไหมคะหน้านี่มีกล้วยหอมเป็นชิ้นๆเลยค่ะ FC มานะคะร้านสาวพี่ใบของเรานะคะ จบเบเกอรี่มาแล้วจะเปิดร้านนะคะปีใหม่นี้นะคะ ช่วงนี้ก็ทำส่งตามร้านกาแฟดัง ๆนะคะ วันนี้เราเคยชิมแล้วนะคะ ฝีมือร้านนะคะ เพราะว่ายังไม่มีหน้าร้านนะคะ ตอนนี้แค่ทำส่งตามร้านกาแฟหลังบ้านก็โอ้ไม่ไหวไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ได้พักเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดซิงเกิลใหม่นะคะ เค้กกล้วยหอมค่ะ FC ค่ะอุ้ยหอมมาก FC วันนี้ก็ขอจกอย่างนี้เลยนะคะไม่ต้องตัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถไปกินด้วยนะคะ จะไปเที่ยว เสียดายเนาะอยากจะไปฝาก ฝากเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เดี๋ยวหาว่าติดสินบนเนาะเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีนะคะ ที่พัทยา แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่ามาแต่ตัวกับหัวใจก็พอนะคะ FC เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการชิมอุ้ยดูสิเห็นไหมคะอุ้ยเนื้อละมุนมากเลยเนื้อแน่นแบบกล้วยเลย FC แป้งไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเนื้อกล้วยหอมจะอุ้ยหอมมากๆเลย FC อยากจะมีปุ่มหอมให้คุณได้รับชมระวัง อร่อย สัมผัสถึงกล้วยหอมจริง ๆ เลยนะคะ นี่ลืมมาซ่อมมา ก็จะมาแนะนำนะคะ เค้กที่อร่อยที่สุดในวังม่วงตอนนี้นะคะ ใครสนใจอยากจะสั่งไปงานวันเกิดงานของขวัญหรืออะไรต่างๆ ติดต่อประหยัดมานะคะ 0988263054 ปอนด์ใหญ่ ๆ อย่างนี้นะคะ ใครเคยกินเค้กกล้วยหอมเจ้าดังที่เขาลงไว้นะดารามาชิมเจ้านี้แล้วคุณจะรู้ว่า โอ้โห ของก็ดีจริงๆค่ะ เพราะว่าใช้แต่คุณสินค้าคุณภาพนะคะ เนยก็เนยแบรนด์ดังนะคะ เหมือนที่ร้านเค้กเจ้าดังทำนะคะ คือเนยยี่ห้อดีในห้างค่ะเนยยี่ห้อในห้างก็ไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าโอ๊ยไม่ได้รับค่าจ้างต้องจ้างฉันมารีวิวนะเนยฉันถึงจะบอกยี่ห้อ นี่ค่ะมาจะชิมให้ดูนะคะ หอมอร่อยมากเลย คำเดียวไม่อยู่เลยอร่อยมากนี่ค่ะเค้กกล้วยหอมของจริงต้องเป็นอย่างนี้นะคะข้างหน้าก็เป็นกล้วยหอมข้างบน แล้วเค้กกล้วยหอมมันไม่ใช่มีแต่แป้ง มันต้องสัมผัสได้ถึงเนื้อกล้วยหอมจริง ๆ นะคะ สนใจสั่งได้ค่ะ299นะคะ1 ปอนด์299นี่ใหญ่เบ้อเร่อเท่ออย่างนี้เลยนะคะโอ้อร่อยจริงๆค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดัดผมพอดีก็เลย ขอชิมโชว์นิดนึงนะคะ เดี๋ยว FC บอกทำไมไม่ใช้ตัดอ๋อเขากินกันคนละปอนด์คนละปอนด์ <laughs> นะคะ ตัดกินง่ายกว่าค่ะ เพราะว่าไม่มีมีดตัดแล้วเปิดมามันหอมนะคะเอามีดตัดไม่ทันแล้วกันนะคะ ก็ขอโทษด้วยเค้กกล้วยหอมเจ้าอร่อยที่สุดในโลก ตอนนี้เรามีสาขาเปิดสิ้นปีนี้นะคะ สั่งได้ค่ะ 0988263054 เราไม่ได้มีเค้กกล้วยหอมอย่างเดียวนะคะ FC ยังมีเค้กวันเกิดเค้กทุกงานขอให้สั่งนะคะ แต่ต้องสั่งล่วงหน้านะคะ เราไม่วางหน้าร้านค่ะ เรารับ pre-order เท่านั้นนะคะ สั่งปุ๊บนัดวันไหนถึงจะทำวันนั้นนะคะ ของเราสดใหม่เสมอนะคะ คุณภาพดี เค้กกล้วยหอมและอีกสารพัดเค้กติดต่อมาค่ะนะคะ ออกจากเตาวังม่วงนะคะทำในคฤหาสน์นั่นแหละค่ะทำในคฤหาสน์ที่สันเดินไปเดินมากับน้องมะขามนั่นแหละค่ะนะจ๊ะ สนใจ 0988263054 สั่งมาค่ะ สั่งมานะจ๊ะ สวัสดี ไม่ได้กินเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ นี่ดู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 หอมมาก พ่อสำเนียเด้อฉันสิกินแล้ว